คู่มือแต่งหน้าสำหรับมือใหม่ มือใหม่หัดแต่งหน้ามาทางนี้ค่ะ คลิปนี้เป็นคู่มือแต่งหน้าสำหรับมือใหม่ มีแต่ปังไม่มีพังกับ เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้หน้าคุณเป๊ะก่อนออกจากบ้าน เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง การบำรุงผิว คุณต้องบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุง eye cream หรือว่ากันแดดเพื่อให้ผิวชุ่มชื่นสุขภาพดี และเพื่อให้การแต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ สอง การเลือกรองพื้นให้เข้ากับผิวหน้า สีรองพื้นเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะ เพราะสีจะเทาดูแพงก็ต่อเมื่อเป็นแบงค์พันเท่านั้น หน้าเทาเนี่ยดูไม่แพงค่ะ ทีเลือกสีรองพื้นนะคะ คุณก็จะต้องนำสีของรองพื้นเนี่ยมาลองที่บริเวณใกล้ใบหน้ามากที่สุด นั่นก็ช่วงคอตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าสีไหนนะใกล้เคียงกับผิวหน้าคุณก็เลือกใช้สีนั้นเลยค่ะ ถ้าคุณคิดว่ารองพื้นมันหนักหน้าเกินไป คุณก็สามารถใช้ cushion แทนได้ค่ะ ตอนที่ สาม ลงแป้งเพื่อคุมความมันบนใบหน้า วิธีลงแป้งใช้กดนะคะ ไม่ควรใช้พับลากบนที่ใบหน้านะคะ เพราะว่าจะทำให้รองพื้นเคลื่อนค่ะ แป้งฝุ่นสำหรับวันเบาๆดูเป็นธรรมชาติ ส่วนแป้งผสมรองพื้นไว้สำหรับวันที่ต้องการหน้าแน่นๆ ขั้นตอนที่ สี่ เขียนคิ้ว คิ้วคือมงกุฎของหน้า นั้นคุณที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าอย่าลืมเขียนคิ้วเป็นอันขาด เคล็ดลับการเขียนคิ้วให้สวยปังก็คือ คุณจะต้องกันคิ้วให้ได้รูปก่อน แล้วเลือกใช้ที่เขียนคิ้ว สีอ่อนกว่าสีขนคิ้ว ให้คุณวาดโครงคิ้วจากด้านล่างขึ้นมาก่อน แล้วก็เบลนสีให้ทั่ว แล้วใช้แปรงปัดให้ดูเป็นธรรมชาติ สีบริเวณหัวคิ้วจะต้องอ่อนกว่าหางคิ้วนะคะ หากสีเข้มไปให้ใช้ cotton bud เกลี่ยให้อ่อนลง สำหรับมือใหม่ไม่ควรใช้ดินสอเขียนคิ้วสีเข้ม เพราะจะทำให้คิ้วดูเป็นปลิงได้ค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า แต่งตาไม่ยาก แต่ต้องใส่ใจรายละเอียด ตาสองชั้นให้ใช้สีอ่อนลงให้ทั่วเปลือกตา แล้วใช้สีเข้มไล่จากหางมาตรงกลาง เกลี่ยทั้งสองสีไล่กันให้ทั่ว แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ให้ชิดโคนขนตา ตามด้วยปัดมาสคาร่าค่ะ ตาชั้นเดียว ลงสีอ่อนให้ทั่วเปลือกตา ใช้สีเข้มไล่จากโคนขึ้นมากลางตา กรีดอายไลเนอร์ให้เส้นใหญ่และวิ้งหางให้สูงเล็กน้อย แล้วก็ดัดขนตา ปัดมาสคาร่าค่ะ ขั้นตอนที่ หก ปัดแก้ม blush on เป็นอีกหนึ่งเครื่องสำอางที่คุณขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะการปัด blush on จะช่วยให้ใบหน้าของคุณดูสดใส ที่ปัดก็ให้ปัดตอนยิ้มนะคะ แล้วก็มือใหม่ควรปัดอย่างเบามือค่ะ การปัดแก้มที่สำคัญคือจะต้องเลือกสีให้เข้ากับผิว ผิวขาวให้ใช้สีนวลอ่อนหวาน ผิวกลางก็ให้ใช้สีกลางๆ ไม่อ่อนหรือเข้มกว่าสีผิว ส่วนผิวเข้มให้ใช้โทนน้ำตาลหรือส้ม ขั้นตอนที่ เจ็ด ลิปสติก สำหรับมือใหม่ควรใช้ลิปสติกธรรมดาหรือลิปบาล์มที่มีสีจะทาง่ายกว่าแบบจุ่ม เคล็ด เลือกสีที่เข้ากับผิว ไม่นูดหรือเข้มเกินไป แค่ทาให้ทั่วริมฝีปากก็สวยเป๊ะได้ง่ายๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ เจ็ด ขั้นตอนการแต่งหน้าง่ายๆสำหรับมือใหม่ชมแนะนำให้ใช้เครื่องสำอางที่ราคาไม่แพงมากจนเกินกำลังซื้อ และก็ไม่ต้องถูกมากจนทำให้หน้าพังนะคะ ลองฝึกแต่งหน้ากันบ่อยๆ ไม่นานก็แต่งหน้าให้สวยได้โดยไม่ต้องอายใคร และทางที่จะทำให้คุณแต่งหน้าได้สวยยิ่งขึ้นนั่นก็คือ คุณต้องฝึกการแต่งหน้าอย่างเป็นประจำ เท่านี้จากมือใหม่ก็กลายเป็นมือโปรได้ไม่ยากเลยค่ะ